3 เหตุผลที่ทำไมคุณเกลียดงานที่ทำค่ะ อันแรกนะคะก็คือคุณเนี่ยไม่รู้ค่ะว่าคุณทำงานไปทำไมค่ะ คุณไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่คือคุณทำอะไรหลายคนชอบตอบว่าอ๋อก็ทำงานเพื่อรับเงินเดือนทำไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยหรือว่าทำงานเพราะว่าพ่อแม่บอกว่าให้มาทำอาชีพนี้มันดูมั่นคงสวัสดิการดีไอ้แบบนี้ค่ะมันทำให้คุณเนี่ยไม่มีความสุขในการทำงาน ดังนั้นวิธีแก้ก็คือว่าคุณควรที่จะทำสิ่งที่ตัวเองรักทำสิ่งที่ตัวเองรักด้วย แล้วก็มันสามารถที่จะทำเงินให้คุณได้ด้วยนะคะ แบบนี้นี่คือจะเป็นอะไรที่คุณจะตื่นมาแล้วมีกำลังใจ คุณจะมีพลัง คุณจะมี จุดประสงค์จุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิต แล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวันค่ะ และข้อที่2นะคะก็คือว่าคุณนะคะไม่ได้ให้ค่ากับความหมายของงานค่ะ สมมุติว่าคุณเป็นเลขานะคะ คุณก็จะถ้าคุณมุมมองของคุณคือคุณมองว่าเลขาอ๋อก็ทำหน้าที่อะไรอะจดตารางงาน สั่งข้าวรองรับอารมณ์หัวหน้า ถ้าคุณคิดแบบนี้นะคะ คุณจะไม่มีความสุขในการทำงาน คุณจะมองว่างานนี้มันแย่มากมันห่วยแตกทำไมคุณต้องทำงานแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า คุณไม่ใช่เลขาธรรมดานะคะ แต่คุณคือผู้ช่วยผู้บริหาร คุณจะต้องสามารถที่จะ work smart แล้วก็ทำงานต่างๆ ได้อย่างแบบว่าช่วยผู้บริหารตัดสินใจนะคะ มีการแบบวิเคราะห์ข้อมูลก่อนที่จะเอาไปให้เขาช่วยเขาสนับสนุนงานต่างๆ นี่คือ พอคุณเปลี่ยนมุมมองแล้วคุณให้ค่ากับมัน reframe กับคุณค่าในงานของคุณ คุณจะ action อีกแบบนึง การกระทำของคุณจะรู้สึกว่าฉันภูมิใจในงานนี้ ฉันอยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ หรือว่าสมมติคุณเป็นพยาบาล คุณบอกหน้าที่คุณก็คือแบบเช็ดตัวคนไข้วัดไข้ วัดความดัน ถ้าคุณคิดแบบนี้คุณจะเซ็งมากกับการทำงานค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าฉันคือคนที่มาช่วยเหลือ ประเทศนี้อะไรเงี้ย ฉันคือคนที่มาดูแลคนที่เขาไม่สบายและเขาต้องการได้รับกำลังใจ คุณจะแบบ proud อ่ะ คุณจะภูมิใจว่าโหอาชีพคุณช่างแบบมีคุณค่าแล้วก็ยิ่งใหญ่มาก คุณจะทำงานแบบเต็มที่สุดความสามารถค่ะ และข้อที่3นะคะก็คือว่าคุณได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่โอเคค่ะ สมมติคุณเป็นคนที่ มีพลังใจในการทำงานคิดบวกนะคะ เป็นคนที่มี mindset ดีค่ะ แต่ว่ารอบล้อมของคุณอยู่ด้วยกับคนที่มี mindset แย่ๆ เช่น ฉันทำไม่ได้หรอก ไม่รู้จะไหวไหมเฮ้อ น่าเบื่อจังเลย สั่งงานอีกแล้วอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้คุณหมดพลังค่ะ ดังนั้น อย่าพยายามเอาตัวเองไปอยู่ใกล้กับคนแบบนั้นนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณ burnout แล้วก็หมดพลังในการทำงาน และสุดท้ายคุณจะเกลียดงานที่คุณทำค่ะ และนี่ก็คือ 3 ข้อนะคะว่าทำไมคุณถึงเกลียดสิ่งที่คุณทำค่ะ ถ้าคุณสนใจอาหารสมอง 2 นาที อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ วันนี้ครูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ